วันนี้เรามาที่ downtown ของเมืองโอเรนจ์
อะไร
เดี๋ยวตั้งแต่คนมาก่อตั้งแรกๆเลย
ใช่ใช่
ดีไซน์
อืม ความเป็นมาของเมืองนี่ไงอาคารที่บอกว่าลักษณะแบบนี้
นี่
อืม
คาวบอยอ่ะ
ใช่ใช่ ลักษณะรูปแบบของบ้านเนี่ย
ป่ะ
เมืองโอเรนจ์เนี่ยมีคนเริ่มมาตั้งรกรากตั้งแต่ช่วงปี 1860 โดยผู้บุกเบิกสองคนเป็นทนายความครับมาจากลอสแองเจลิสพวกเขารับที่ดินแปลงใหญ่ ผืนใหญ่นะครับมาจากการว่าความคดีแล้วก็นำมาวางผังเมืองและแบ่งขาย เวลาได้ผ่านไป 165 ปีแล้วแต่โอเรนจ์ก็ยังเลือกที่จะอนุรักษ์ย่านเมืองเก่าไว้ผลก็คือทำให้โอเรนจ์เป็นเมืองเดียวในย่าน Orange County ที่ยังมีเขตอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ใหญ่ที่สุดในรัฐ California
ขอมือสอง
เอามาแต่ง
ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1 ตารางไมล์มีบ้านและอาคารเก่ากว่า
ไหนเนี่ยเหรอ
1,300 หลังจากยุค
เหมือนไหม
ใช่
1870 ถึง 1940 ในย่านนี้จะมีร้านขายของเก่าครับแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆอยู่หลายแห่งเรามาเดินตอนกลางวันครับอากาศจะร้อนถ้าเป็นตอนเย็นหรือกลางคืนเนี่ยบรรยากาศก็น่าจะดีทีเดียวแหละ
เครื่องประดับสวยมากเลย ของเก่าเนาะ
คือติ๊กว่ามันเป็นเวิร์งเห็นปะเดี๋ยวมันจะเขียนเลยว่า City of Orange ก็คืออยู่ในเวิร์งเนี่ยตรงวงกลมเมื่อกี้นั่นคือเวิร์งของ Orange
อืม อืม
ที่เป็นตัวเมืองเก่า
ถ้าหน้าหนาวก็คงจะยิ่งร้อนยิ่ง
ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วอากาศก็ยังเย็นสบาย
หนาวไม่ใช่ร้อน อืม
ทำความร้อนเวลากลางคืนอากาศเย็นๆ
อันนี้เป็นเครื่องฮีตเตอร์ครับทำความอบอุ่นสำหรับเวลาอากาศเย็น
แล้ว
ทางเลือกร้านอื่นใช่ไหมร้านนี้ก็ใช่
ร้านเลยตรงนี้มันเวิร์งร้านอาหาร
อ๋อเวิ้ง เออ
ก็เดินดูก่อน
เวิ้งพิซซ่าเลยใช่ไหมเออ แทนที่เขาจะหยิบออกจากถุงนะเขาฉีกแล้วนะ
ชื่ออะไร
ฉีกถุง
เจออีกแล้วครับ Cybertruck ของเทสลา
ตะกี้รับรถยังวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ City of Orange เป็น downtown
และ
ไม่มีเบคอนเลยเหรอ โอ้โห
เป็น
โอ้โหร้านอะไรเนี่ย ไม่มีเบคอนให้
คล้ายๆยุโรปเหมือนกันนะ
มีแต่เปปเปอโรนีให้อย่างเดียว
แกรน คอมมอน
บวกแพงเกินพี่ยังทำ
แต่ที่เขานิยมค่ะเป็นเรือรูปนะ
ยงนี่ยงนี่ยงนิ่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 งยงยงนิ่งนิ่งยงนี่ยงนิ่งยง
จุด พูดแบบนั้น เอ๊ะหรือว่าเขาจะจอดนี่
เหมือนในหนัง
เมืองเขาก็ดูแลต้นไม้ดีนะครับ แล้วก็ต้นไม้เขาก็ให้ร่มได้ด้วย ต้นไม้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ มันช่วยให้เมืองร่มรื่นน่าอยู่
แพง แล้วเขาตอนที่เขาจะออกแล้วเขาตอนที่เขากำลังหนีใช่ไหมเขาเจอตังค์เขาก็ไปซื้อของเล่นแล้วเขาได้ขายของหนีเขาจะไหม
ที่
ตอนเขาเล่น
ดีรักษาตัวบ้านแบบนี้
แล้วเขา ไม่เคยขับนี้
บ้านแบบ
เขาตอนเช้ามาใช่
สมัยก่อนเลย
หาไปแล้วเขา